สวัสดีครับ ผมโอ๊คร้าน NJ PARTs นะครับ วันนี้ก็ มาลองโช้ค Silver Neomax One ตัวเนี้ย เขาบอกว่ามันเป็นสำหรับ City Hatchback ตรงรุ่นเลยครับเนี่ยข้างกล่องเนี่ยก็จะเขียนไว้เลยว่าสำหรับ City Hatchback เลย สเปคตัวนี้ หน้าเนี่ย ตัวหน้าเนี่ยให้มาที่ 6K ความยาว 200 นะครับ เป็น สปริงหน้า 6K แล้วก็ยาวเนี่ย 200 ส่วนข้างหลัง เนี่ยให้มา 3K ความยาวตัวนี้ 190 ก็คือหน้า 6K หลัง 3K ยาว 190 อันเนี้ยข้อมูลที่เราได้มานะครับ ก็ เห็นว่านะ เราก็ยังไม่ได้ลองว่ามัน feeling ตัวเนี้ยจะไม่เหมือนไอตัว Neo Max One ตัวก่อนๆที่ feeling ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้แหละครับว่าจะออกไปทางสายซิ่งหน่อย แต่ตัวเนี้ย เราได้ข้อมูลมาว่า ค่อนข้างจะออกไปทาง นุ่มนวลหน่อย เอาง่ายๆว่า
นุ่มกว่าเดิม
นุ่มกว่าเดิม เอาใจสายรถบ้านมากกว่าเดิม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ สไตล์เราครับ เสียเงินอีกสักรอบเพื่อลอง จะได้รู้ว่าที่ทำออกมาตรงรุ่นสำหรับแฮชแบ็กเลยเนี่ย เมื่อเอาของที่ตรงรุ่นกันเป๊ะๆเลยนะ คือปกติโช้คราคาประมาณเนี้ย ส่วนมากเขาจะใช้รวมรุ่นกันก็คือใส่แจ็คใส่ GE GK อะไรเงี้ยรวมๆกัน แต่เนี้ยคือ ข้างกล่องเขียนมาเลยว่าสำหรับ City Hatchback เลย ก็ เดี๋ยวไปติดตั้งแล้วไปลองเลยครับว่า มันจะเป็นยังไง feeling จะเหมือนตัวก่อนๆไหม แต่ สิ่งที่ เราเห็นนะครับ ก็คือ 6K เนี่ย เมื่ออันนี้เอาเดาๆนะเดาๆจาก make sense ส่วนตัวก่อน คือพอมันอยู่ใน City เนี่ย City ด้วยความที่หน้ามันยื่นออกไปเยอะกว่า GK นะครับ ฉะนั้นน้ำหนักกดเนี่ย น้ำหนักที่มันกดไปกับแรงสปริงอะครับ มันก็ค่อนข้างจะเยอะกว่า ถ้าเกิดเราดูเรา อันนี้เราพูดถึงเราไม่ได้ไปขึ้น counterweight ไปชั่งน้ำหนักนะ เราดูลักษณะรถก่อน เราดูลักษณะรถที่มันยื่นออกไป มันก็ ถามว่า 6K เนี่ย น่าจะโอเคไหมเดาๆเอาว่าน่าจะโอเคนะครับ แต่ยังไงก็เดี๋ยวไปลองกัน โอเค เดี๋ยวเราไปลองติดตั้งแล้วไปลองกับเจ้า City Hatchback ของผมดีกว่า ว่า feeling จะออกมาเป็นไง ไปดูกันครับ
I'm in serious, I feel totally lost. If I'm looking for help, it's only because being with you has opened my eyes. Could I ever believe such a beautiful surprise? I keep asking myself, wondering how
อันนี้นะครับก็มาเส้นทางเดิม แต่ก็ วันนี้เรา ลองไอ้โช้คตัว Silver ตัวใหม่ใช่ไหมแล้วเราก็ลองให้ลูกน้องอ่ะปรับ preload สปริงใหม่นะครับเพื่อหาจุดว่าเราปรับอย่างนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ มันอาจจะเป็นจุดที่ยังไม่ดีที่สุดนะ เพราะว่าอันนี้คือเราลองปรับแล้วเราก็ออกมาเลย เดี๋ยวเราไปลองนะครับ ว่า จะเป็นไงเมื่อเราใช้ความเร็วสูงๆเดี๋ยวรอรถแป๊บหนึ่ง โอเคให้รถทิ้งช่วงก่อน
ถนนเส้นเดิมความเร็ว
ถนนเส้นเดิมครับ feeling เดิมเพราะว่าเราจะได้เทียบเราจะเทียบจากอันเดิมๆตลอด
ประมาณเดิม
บางทีเราก็จะได้รู้เพราะเราลองเส้นเดิมเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเอ้ย โช้คแต่ละตัวเนี่ยในเมื่อมันมาเส้นทางเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะถนนก็ยังไม่ได้ทำนะถนนเป็นถนนเดิมนี่แหละ เฮ้ยคอสะพานดีคอสะพานดี
ไม่ตึงตัง
ต้องบอกเลยว่าต่างจากตัวก่อนๆเลยนะครับหรือเราไม่รู้ว่าอันนี้คือผม คือสมมุติว่าเรามโนว่าเรายังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยแต่เรา ลองปรับ preload สปริงใหม่ หรือ มันอาจจะเกิดจาก preload สปริงใหม่บวกกับไอตัวโช้คที่มันทำมาใหม่ออกแบบมาใหม่นะครับมันเลยทำให้ feeling เนี่ยมันไม่เหมือนตัวก่อนเลยเพราะตัวก่อนเนี่ยผมบอกเลยผมลองมาก็พอสมควรแล้วก็ งานแก้ก็เจอเรื่อยๆนะครับเราก็เลยจะค่อนข้างรู้ feeling ของไอตัว Neo Max One ตัวก่อนหรือคนที่ใช้เนี่ย คนที่ใช้ก็รู้อยู่แล้วล่ะ เหมือนเวลาถ้าเกิดลูกค้ามาถามโช้คว่า เฮ้ย ผมจะเอาNeo Max One ผมก็ถามเลยโอเคคุณลูกค้ารู้ feeling แล้วใช่ไหมเพราะว่า character โช้คแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลยนะครับต้องบอกกันมันไม่เหมือนกันเลยนะ ในราคาใกล้เคียงกันแต่ character มันจะตอบโจทย์ลูกค้าคนละแบบเราก็จะถามลูกค้าก่อนลูกค้าบอกเอ้ยโอเคผมรู้แล้วผมชอบซิ่งผมชอบมุดผมชอบ feeling นี้อ่ะโอเคเราก็ติดตั้งให้แล้วเสร็จไป แต่อันเนี้ยมันตอบโจทย์สำหรับคนที่ ขับสบายๆมากกว่า ไม่ถึงกับนุ่มจ๋านะครับผมต้องบอกว่ามันไม่ได้นุ่มนวล จ๋าแบบไอ้นี่นะแต่คือมันดี
มันไม่ตึงตังเหมือนเดิมอ่ะ สบาย แต่ถ้าเกิดเทียบกันอ่ะว่า Silver ตัวเก่ากับตัวใหม่เนี่ย ที่เราลองอ่ะ ตัวเก่านี่ <laughs> เหมือนแบบ คนละ feel เลยอ่ะ
ใช่ใช่ต้องบอกว่าเมื่อเทียบกับตัวเก่าผมไม่ไปเทียบกับแบรนด์อื่นนะครับเทียบแม่งกับแบรนด์ตัวเองนี่แหละแต่เทียบกับแบรนด์เขานี่แหละ
เทียบกับตัวเองใช่
คือ feeling อันเนี้ยเปลี่ยนเลย นะครับอันนี้ก็เข้าเส้นทางเดิมที่มันเป็นทาง คอนกรีตมีฝาทงฝาท่ออะไรตามถนนเลยเปื่อยนะครับหลักๆเราก็จะเจอกันถนนแบบนี้แหละ คนที่ใช้งานส่วนมากนะผมว่ามันก็จะเจอถนนคอนกรีตที่ มันดูเหมือนเรียบแต่มันจะไม่เรียบ มันจะแบบ มีตลอดทางอ่ะถ้าอันเนี้ยได้นี่นะ แต่ feeling โช้คเป็นไง ก็ต้องบอกเลยว่า
ก็ดีกว่าเดิมเยอะอะถ้าเทียบกับแบรนด์ตัวเองนะ ไม่ต้องไปเทียบกับใคร
ค่อนข้างโดยรวมผม happy นะ
ดูจากกล้องก็ได้
ใช้ได้อ่ะ เนี่ยรูดแม่งไปเรื่อยเลยเนี่ย
ปกติก็กระโดด
ครับจะมีฝาท่อเห็นไหมเนี่ยอันนี้เราเอาล้อซ้ายเหยียบฝาท่ออยู่ ถามว่า ว้าวไหมก็ถ้าเกิดเมื่อเทียบกับที่ผมรถที่ผมเคยลองนะลองแบบไม่คือลูกค้าที่ใส่มาแล้วเราไปลองไปลำช่วงล่างหรือเราไป ลองรถลองอาการรถกระตุกอะไรเงี้ยแล้วลูกค้าใส่โช้คที่เป็น silver ตัวก่อนๆมา ก็ว้าวนะถ้าเกิดเมื่อเทียบกับ Max One Max One ด้วยกันนะต้องใช้คำว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนไปจริงๆก็ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ การทดสอบ โช้คอัพนะครับ Silver Neo Max 1 ที่เขาบอกว่ามันเป็น ตัวสำหรับ City เลยนะครับ City Hatchback ข้างกล่องเขียนนะสำหรับ City Hatchback ผมว่ามันก็คงจะใช้ City กับ City 4 ประตูได้แหละ แล้วก็ผลจากการที่เราไปทดสอบรถเราเอง ค่อนข้างแตกต่างเลยแตกต่าง กับตัวเก่าตัวก่อนหน้านี้พอสมควรเลยนะครับ feeling เนี่ยแตกต่างกันเลย ถามว่าว้าวไหมก็ถ้าเกิดมาเทียบกับตัวแรกที่ผมเคยลอง แล้วก็เคยนั่งรถลูกค้าเองหรือขับรถลูกค้าไปลองเองไปลองโน่นนี่นั่นนะครับค่อนข้างว้าวเพราะว่าตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่า ข้อมูลจากบริษัทก็บอกว่าเฮ้ย ปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างใหม่แล้วก็อันเนี้ยผมก็ปรับ set preload ใหม่อีกเช่นกัน ปรับเขาเรียกอะไรอ่ะค่า preload สปริงอะครับเราก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูครับตามสถานการณ์โช้คตามรถผลมันก็เลยออกมาณตอนนี้ผมว่ามันดีแล้วแหละแต่มันอาจจะดีได้มากกว่านี้นะครับถ้าเรามีเวลาได้ลองปรับเปลี่ยน preload มันไปเรื่อยๆจนหาจุดที่ มันพอดีที่สุดเพราะอย่าลืมว่าโช้คอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันปรับได้เยอะนั่นแหละครับจุดปรับนั่นแหละครับมันจะทำให้มันเปลี่ยน feeling ตัวมันเองได้
เพราะว่าการใช้งานแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะพี่นะ
ใช่ครับ
นั่งสี่คนก็อย่างหนึ่ง
ถูกต้อง
สองคนก็อย่างหนึ่ง ก็ต้อง
เนี่ยอันนี้คือเรื่องจริงเลยสมมติว่า ผมจะถามลูกค้าประจำเลยว่าลูกค้าเนี่ยนั่งกันกี่คนบางคนบอกว่าผมนั่ง2คนผมถามข้างหลังไม่มีนั่งใช่ไหมโอเคข้างหลังไม่มีนั่งเราต้องเซตอีกแบบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเอ้ยบางคนบอกเอ้ยผมนั่งเนี่ย4คนเลย4คนเนี่ยประจำเลยหน้า2หลัง2เราก็ต้องเซตอีกแบบหนึ่งมันไม่ใช่ว่าโช้ค strut เนี่ย มัน เขาเรียกอะไรมันใส่ยังไงก็ใส่อย่างนั้นคือเราต้องดูโจทย์ลูกค้าเป็นหลักด้วยโจทย์ลูกค้า 80% ลูกค้าใช้รถยังไงใช้รถสไตล์ไหนเราก็เซตกับไอ้โช้คตัวนั้นอะให้มันเข้ากับตัว character ลูกค้าไปทีเนี้ย โช้คเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ตัวเองได้อย่างเต็มที่
เพราะว่าบางทีถ้าเกิดเรานั่นไปก็ กลายเป็นมันลูกค้าไม่ happy ใช้งานไม่ได้
ถูกต้องมันมีจริงๆงานแก้เนี่ยมันมีหลายเคสครับแต่คือมันก็ต้องแก้ตามหน้างาน
ไม่ตรงโจทย์
ผมจะบอกลูกค้าเสมอว่า เวลาลูกค้ามาแก้เนี่ยที่เก่าไม่ได้ทำผิดนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนแรกอ่ะเขาคุยกันยังไงว่าโจทย์ character ลูกค้าต้องการแบบนี้ร้านแรกก็อาจจะเซตให้มาอย่างนี้ก็คือตามโจทย์ลูกค้า แต่พอวันใดวันหนึ่งโจทย์ลูกค้ามันเปลี่ยนโจทย์ลูกค้าเปลี่ยนไอ้ feeling ที่เคยเป็นอย่างนั้นอ่ะมันก็จะเปลี่ยนตาม มันก็จะเพี้ยนไปตามเพราะโช้คมันไปยึดกับ feeling อีกแบบหนึ่งแต่ลูกค้า character มาใช้งานอีกแบบหนึ่งมันก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ดีแต่พอปรับใหม่อ้าวมันดีนี่แหละครับมันถึงนึงบอกว่าการติดตั้งอ่ะมันไม่มีใครถูกมันไม่มีใครผิดมันมีผิดไหมมันก็คงมีแหละ
ถ้าใส่น็อตผิดอะผิด
<laughs> มันผิดมันถามว่าผิดไหมเซ็ตผิดมีไหมมันมีแหละครับแต่คือเราไม่ไปโพสต์ว่าคนอื่นอยู่แล้วเพราะเราจะบอกว่ามันก็ขึ้นอยู่กับลูกค้ามาไงคือลูกค้ามาให้เราปรับตาม feeling character ลูกค้าณปัจจุบันผมก็ทำตามหน้าที่ผมที่ผมทำตามไปแค่นั้นจะไม่ไปแบบไปพาดพิงร้านอื่นนะมันไม่ใช่งานแล้วมันไม่ได้เงินครับมันสร้างแต่ปัญหา
แต่ถ้าเกิดบางทีเขาทำมาดีอยู่แล้วเราดูแล้วมันก็
ใช่
ทำอะไรไม่ได้แล้วก็
มีบางเคสเนี่ยผมบอกเลยบางเคสเนี่ยครับลูกค้าบอกว่า พี่มันแข็งไปมันเด้งมันโน่นนั่นสุดท้ายเรามาดูกับโจทย์ลูกค้ามันก็ไปในทางเดียวกันที่มันควรจะเป็นทีนี้ อะไรล่ะที่มันทำให้ลูกค้าไม่พอใจก็คือ character โช้คเนี่ยแหละครับโช้คแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อ character มันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะค่า K สปริงบางอันก็ต่างกันระบบภายในก็ต่างระบบวาล์วก็ต่างระบบน้ำมันก็ต่างน้ำมันเบอร์6เบอร์7เบอร์8อีกคนหนึ่งใช้เบอร์6อีกคนหนึ่งใช้เบอร์10แม่ง feeling คนละโลกแล้วครับเนี่ย character โช้คเราต้องยึดกับว่า character โช้คเป็นอย่างนี้ มันตอบโจทย์ลูกค้าแบบนี้คุณขับซิ่งมุดซ้ายมุดขวาคุณไปเอาโช้ค character นุ่มมาใส่คุณก็ไม่ชอบไอคนชอบนุ่มขับช้าไปเอา character โช้คซิ่งมาใส่มันก็ไม่ตอบโจทย์คุณเห็นไหมครับโช้คเหมือนกันแต่มันตอบโจทย์คนละแบบ นี่แหละครับเวลาลูกค้ามาที่เรา ผมจะคุยกับลูกค้าก่อนสมมติว่าลูกค้าชอบขับรถยังไง character การใช้งานเป็นยังไงลูกค้ามีงบประมาณไหนโอเคเราก็แนะนำไป1 2 3 4 5 ตัวเลือกทีนี้ก็ลูกค้าก็เลือกตามที่ลูกค้าศรัทธาผมมีหน้าที่ติดตั้ง support สิ่งที่ผมทำไปแค่นั้นเอง
แล้วก็ตัวนี้มัน ราคาเท่าไหร่นะพี่แล้วก็รับประกันไง
17,900 ครับ ตัวนี้ ถ้ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็รับประกัน 15 เดือนปีกว่า
ปรับได้กี่ระดับพี่
ถือว่า ปรับได้ 30 ครับ นี่ไง adjust level
อ๋อ
30 ระดับนี่ไงเนี่ยบอกว่านี่เลย 30 ระดับ
แล้วก็ทรงรถ
เนี่ยครับทรงรถ ค่อนข้างลงได้สวยนะ แต่นี้ยาง 55 นะครับ อ๋อลืมบอกไป นี่นึกขึ้นได้พอดี ยางมีผลต่อโช้คเสมอนะครับจำคำที่ผมบอกไว้เลย ยางมีผลกับโช้คเสมอ ผมใส่แก้ม 55 ผมอาจจะบอกเฮ้ย feeling มันได้นุ่มได้โอเค เพราะส่วนหนึ่งยางผมใช้ i04 มันช่วยซับแรงและแก้มมันหนา แต่กับบางท่านใส่ยางบาง ยางแข็งเป็นหิน มันอาจจะไม่ได้ feeling อย่างที่ผมไปลองนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยยางมีผลต่อโช้คเสมอนะครับ อย่าไปยึดติดว่าโช้คมันทำงานแล้วมันจะช่วยทุกอย่างบนรถคุณไม่ใช่นะครับ ยางด้วยนะครับสำคัญเลยคือยาง
โอเค ก็เดี๋ยว
ก็ มีอะไรไหมไม่น่าจะมีแล้วมั้ง
ได้
ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ เพราะว่าแว่วๆมาว่ามีอีกตัวหนึ่งจ่อมาแล้ว แต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยจ่อคิวมาแล้วทาง S9 เหมือนกันครับ ของเป็นของ S9 เหมือนกันเป็นตัวใหม่ อันนี้จ่อคิวมาแล้วว่าจะไม่เสียตังค์อยู่แล้ว แต่ว่า ผมว่าทำไปทำมาก็ จ่าย2คลิปไปแล้วว่าจะไม่เสียตังค์แล้วนะ สุดท้ายก็ เสียตังค์เหมือนเดิม โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปรอคิวต่อไปนะครับของ S9 ก็คือผู้นำเข้าเดียวกับไอตัว Neo Max One นี่แหละ แต่เนี้ยมันมีตัวใหม่มาอีกตัวได้ข่าวว่ารุ่นพี่ผมลองไปแล้วล่ะว่า feeling ค่อนข้างดีเลย ทีนี้เหลือลองกับตัวครับว่ามันจะดีจริงอย่างที่รุ่นพี่ผมบอกไหม ก็โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ